เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดที่เกิดการแพร่ระบาดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ เด็กๆเนี่ยไม่สามารถจะไปโรงเรียนได้นะคะ เด็กอยู่บ้านแล้วจะได้เรียนเรียนรู้ยังไง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี แล้วก็ทางมูลนิธิเพื่อทักษะแห่งอนาคตนะคะ ก็ได้มีแนวคิดที่จะผลิตตัวกล่องดำหรือว่าชุดการเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะแจกจ่ายแล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนในกลุ่มที่ไม่สามารถจะเรียนรู้แบบออนไลน์ได้
ในนโยบายของรัฐที่ในช่วงโควิดเนี่ยอาจจะมีเด็กประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ด้อยโอกาสเขาเรียกขาดความเท่าเทียมทางโอกาสทางการศึกษา เด็กเหล่านี้ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอุปกรณ์ช่วย ไม่มีโทรศัพท์ที่มีประสิทธิภาพเพียงพอต่อการที่จะเรียนแบบออนไลน์ ดังนั้นเด็กกลุ่มนี้จึงได้ประโยชน์จากกล่องนี้มาก
ทำไมถึงชื่อว่ากล่องดำนะคะ ซึ่งมันจะมีความเป็นปริศนาและความท้าทายตัวผู้เรียนอยู่ ทำให้ผู้เรียนเนี่ยสนใจแล้วก็เกิดความอยากเรียนรู้นะคะ ว่าในกล่องดำเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ตัวกล่องดำนี้นะคะ ได้แนวคิดและไอเดียเนี่ยมาจากการใช้ทฤษฎีนะคะ ที่เรียกว่า constructivism นะคะ ก็คือเน้นให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้ผ่านการลงมือทำสำหรับในประเทศไทยเองนะคะ เราก็จะต้องสังเกตในบริบทของประเทศไทยของเราว่าส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยประกอบอาชีพอะไร ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็คหกรรมนะคะ ตัวอย่างในตัว Black Box ของเราเนี่ยก็จะให้เด็กเนี่ยได้ปลูกผัก ซึ่งพ่อแม่ผู้ปกครองที่เป็นเกษตรกรก็สามารถจะช่วยเหลือให้คำแนะนำเด็กๆในการเรียนรู้ได้
และสำหรับชุดการเรียนรู้ด้วยตัวเองที่บรรจุอยู่ในกล่อง Black Box นะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าข้างในกล่อง Black Box ที่จะทำให้ทุกคนไปเรียนรู้นั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวแรกค่ะ กล้องจุลทรรศน์ Foldscope อันนี้ก็จะเป็นปืนยิงกาว กระถางควบคู่ไปกับผักที่จะเอาไปให้นักเรียนปลูกนะคะ กระดาษลิสมัสค่ะ สีเมจิก กระดาษสีค่ะ สีไม้ค่ะ กาวร้อนค่ะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นไหมพรมทั้ง สาม สีค่ะ แว่นขยายอันนี้เป็นอุปกรณ์สำคัญมากค่ะ ใน Black Box จะมีลวดไว้ให้สำหรับเด็กๆต้องการเอาไปผูกติดในอุปกรณ์ต่างๆ อันนี้จะเป็นครกอันเล็กๆค่ะ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ยังคงเป็นกาวน้ำค่ะ สกอตเทปค่ะ ไม้ไอติม แล้วก็เป็นยางวงที่เอาไว้ใช้รัดอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ชิ้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์สร้างความสวยงามให้กับสวนถาดของเด็กๆค่ะ และอุปกรณ์สำคัญที่อยู่ใน Black Box นะคะ นั่นก็คือชุดการเรียนรู้ค่ะ เราจะเตรียมไว้ให้เด็กๆ สามวิชาด้วยกันค่ะ นั่นก็คือวิชา สมุนไพรบ้านฉันนะคะ อีกชุดวิชาหนึ่งก็คือสวนถาดแสนสนุกค่ะ ส่วนในวิชาที่สามค่ะ จะเป็นวิชาที่เรียกว่าฉันคือใคร สำหรับฉันคือใครนะคะ จะประกอบไปด้วยสองเล่มค่ะ หนึ่งเล่มนั้นจะเป็นชุดใบงานสำหรับเด็ก และอีกหนึ่งเล่มจะเป็นชุดใบงานสำหรับครูค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในชุดการเรียนรู้ Black Box ของเราค่ะ สำหรับ สี่ กลุ่มวิชาในชุดการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่ง นวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ วิชาที่สอง สังคมและมนุษยชน วิชาที่สาม วิทยาการวิจัย และวิชาที่สี่ สัมมาชีพค่ะ สำหรับการเตรียมตัวเมื่อได้รับอุปกรณ์ Black Box ไปแล้วนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ อยากจะให้คุณครูทุกคนนะคะ ลองดูอุปกรณ์ทั้งหมด ลองอ่านคู่มือทั้งหมดก่อนนะคะ เพื่อเตรียมให้คำแนะนำกับเด็กๆค่ะว่าควรจะเลือกเรียนวิชาอะไร ส่วนเด็กๆค่ะ เมื่อได้รับอุปกรณ์ไปแล้วนะคะ อยากจะให้เด็กๆลองเลือกก่อนค่ะว่าจะเลือกเรียนชุดการเรียนรู้อะไร เราลองดูนะคะว่าเราสนใจเรื่องอะไรกันแน่ค่ะ ส่วนผู้ปกครองค่ะ อยากจะให้ผู้ปกครองทำความเข้าใจกับชุดการเรียนรู้นะคะ เพราะผู้ปกครองเป็นส่วนสำคัญที่สุดในชุดการเรียนรู้เลยล่ะค่ะ ช่วยแนะนำเด็กๆค่ะว่าควรจะเลือกเรียนชุดไหน ผู้ปกครองจะมีส่วนในการประเมินงานของเด็กๆค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับชุดการเรียนรู้ทุกชุดนะคะ จะแบ่งย่อยออกเป็นกิจกรรม ในกิจกรรมแต่ละกิจกรรมค่ะ อยากให้เด็กๆเรียนให้จบภายในหนึ่งสัปดาห์ค่ะ เด็กๆจะเรียนตอนไหนก็ได้นะคะ ทุกวิชาเลือกได้ เลือกเรียนทีละหนึ่งวิชา ทำกิจกรรมละหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
คุณครูเนี่ยจะต้องปรับเปลี่ยนบทบาทของตัวเองจากที่เคยเป็นผู้สอนนะคะต้องเปลี่ยนมาเป็นบุคคลที่ช่วยสนับสนุนช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียนที่เรียกว่า facilitator นะคะสิ่งที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือคุณครูเนี่ยจะต้องออกแบบนะคะบทเรียนให้มันมีความตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายเพื่อจะทำให้เด็กเนี่ยอยากจะเรียนรู้ค่ะ สำหรับคุณครูนะคะที่ได้ดูตัวอย่างของตัว Self-Directed Learning ตัวนี้แล้วนะคะคุณครูก็จะเห็นแล้วว่าสิ่งที่ทรงพลังและมีคุณค่ามากที่สุดมันไม่ได้อยู่ที่วัสดุอุปกรณ์นะคะสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเด็กสามารถเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้เนี่ยได้หมดนะคะอยู่ที่ครูที่จะออกแบบคำถามเพื่อจะมากระตุ้นตัวผู้เรียนนะคะ
มันก็จะเกิดมิติใหม่ของการเรียนรู้ขึ้นมาก็คือการเรียนรู้ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องเรียนอย่างเดียว แต่หมายถึงทุกๆที่นะครับที่ครอบครัวที่ชุมชน มันจะกลายเป็นชุมชนของการศึกษาขึ้น ผมคิดว่ามันเป็นการแก้ปัญหาความเท่าเทียมโดยตรงทีเดียวละครับ
สำหรับตัวข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเทคนิคการถามอย่างเช่น Scamper นะคะ หรือว่า หก ขั้นตอนของ โอ อี ซี ดี นะคะ คุณครูสามารถจะกดไปดูรายละเอียดนะคะ จากลิงก์ที่อยู่ใน description ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ